เกี่ยวกัน
พันกัน
อืมงูพันกัน
แม่น
เออ
ข่อยพันเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวกันไปอะไรมันเป็นสองบัดนี้มันง่ายปานนั้นหรอกเป็นสองหัว
เออ
โอแพ้แม่เบี้ยวมา
อ่าโตโตนี่พันกัน แต่ว่าขยายหัวเป็นสองหัว
แม่น
อืม
มึงเห็นกูบ่
เออ
เออ
บ้า
มึงเห็นกูบ่
ว่าว่า
อ่าหวัดดีหวัดดีจารย์แหล่ครับอืม
สวัสดีครับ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 สวัสดี
ไอ้ข้าวว่าถือคักถือแน่เถอะ
เอา เออ
ฮะ
ได้ได้ได้เข้าว่าไปจังใดก็คือได้
ถือคักถือ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เออ
เก้าหนึ่ง
เออถือคักถือเนี่ยได้มาจังใด
เอาไปอะไรเก่าหนึ่ง
เลขเจ๊เลขเจ๊ยังล่ะคอยบอกเยอะเลยเลขเจ๊ยังแต่ว่ามันขึ้นในฝันอะไรได้พี่น้อง
อ๋อ อืม
ฝัน
อืม
แม่น
อืม
เมื่อคืนนี้
ฝัน สองคืนสอนเลย
โอ้
งวดไหนเด้
อืม
เอาฟังกันพี่น้อง
ฝันสองคืนสอน
อ๋อ
ฝันคืนแรกนะฝันเห็นปู่บ่เคยเห็นปู่มันนี่โดนเลยเด้พี่น้อง
เอียงก็
ปูคือปู
ปู่ปู่พญานาค
โอ
โอ
โอ้้
ฝันเห็นปู่พญานาคบ่บ่เห็นมันนี่โดนแล้ว
เออเออเออ
โอ้บ่เคยเห็น
เกี่ยวกันขึ้นมาสิล่ะ
เออ
ตอนแรกก็สิเห็นนั่นจมพักกันจมป่าจมค่ำ
อืม
อืม
กูอยู่นี่กันนี้เมื่อล่ะบ่หลังมาเขาพรรษาซื่อๆอะไรนี้เมื่อบ่บอกบ่เก่าเลยว่าเสียนะ
เออ
เว้าเล่นแล้วไปในบ้าน
เออ เอออืม
ปนี้ฝันเนี่ยตกยามคืนมาละฝัน
อืม
เห็นพญานาคเห็นงูโตโอ้ยพี่น้องเห็นเสาอันโทรศัพท์ป่ะ
อืม
อ่ะ
เออ
สัญญาณโทรศัพท์
เออ
อ่า
พันกันขึ้นอุลูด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 ขึ้นไปเป็นตัวเดียวเลย
คด
เออ
จะ
คดคดพันกัน
แมนพันกันขึ้นไปเลย
เออ
เช็ดให้เป็นตัวเดียวนี่นะ
เออสองตัวให้เป็นตัวเดียว
แมนสองตัวเฮ็ดเป็นตัวเดียว
โอ้เกี่ยวกัน
โอ้เกี่ยวกัน
พันกัน
อืมงูพันกันอืมเออ
แมนข่อยพันเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวกันไปอะไรมันเป็นสองบัดนี้มันง่ายปานนั้นหรอกเป็นสองหัว
เออ
โอแพ้แม่เบี้ยวมา
อ่าโตโตนี่พันกัน แต่ว่าขยายหัวเป็นสองหัว
แม่น
อืม
มึงเห็นกูบ่
เออ
เออ
บ้า
มึงเห็นกูบ่
เว่าพร้อม
เพิ่นว่า
เสียงเนี่ย
เห็นกูบอสันพี่น้อง
อืม
มึงเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่สินะ
เออ เออเออ
อันสองหัวน่ะ
แม่นสองหัวน่ะแม่น
เพิ่นว่าออกมาน่ะ
อืม
มึงเห็นกูบ่
เออ
โอ้
ปากบ่อาจจะมันเป็นเสียง
เออ
โอ้
สองสองหกหกสอง
อืม
วันนี้มาเลยว่าเห็นอยู่ปูเห็นอยู่
โอ้
เออ
อะไรว่านะสินะ
เออ
อืม
ให้มึงจำไว้มึงเห็นกูบ่ระวังสินะ
เออ
ให้มึงจำไว้
แม่น
เออ
แต่ว่าบัดนี้แนวทางตัวนี้ตีเป็นห้าสองเจ็ดสองเข้าใจไหม
ห้าสองเจ็ดสอง
แม่นเพราะว่าเพิ่นมาสุจะถ้าเพิ่นนี่มาเจ็ดมา
มา ฮะ
อ๋อ
เจ็ดมาครับ
เจ้าเคยฝันเห็นเพิ่นอยู่บ่
โอ้
เจ็ดยังว่า
แม่น
อาจารย์แหล่เคยฝันเห็น
อืม
ถ้ามาเป็นคนบ่มีเจ็ด
โอ
เออ้
คัดแปลก
ถ้ามาเป็นลักษณะนี่เจ็ดมา
เจ็ดแน่นอนยังว่า
อ๋อ อืม
เจ็ด
บัดนี้มามือขึ้นวันพระ
ครับ
เออ
มาฝันลักษณะนั่นนี่พี่น้องนี่ละมองช็อตเด็ด
เออ โอ
อ่า
ที่บอกสู่
้
เป็นจังได
ฟังเลย
ซอสเด็ดระบาดนี่
แม่นฝันว่าสิไปตลาดปลา
ครับ
เออ
ในตลาดปลาน่ะย่างเข้าไปนั่นมันจะเป็นทางขึ้นเขาเจ้าปลูกมึงจากเขาคือตลาดปลาซุซุมือนี่แหละ
เออ
เขาเจ้าก็ขายสิ่งขายของ
อืม
แต่ว่าบ้านนั่นบ่เว้ากัน
เอาเปลี่ยนเขาเจ้าบ่
เขาเจ้าใส่มือกันไหม
โอ
พ่อค้าแม่ค้า
ภาษามื้อ
แม่นเขาเจ้าใส่ภาษามือกัน
เออ
อืม
บัดนี้ไปถามซื้อของเขาเจ้าโบกมือเลย
อ่า
อ้าปากขึ้นลิ้นไก่ทอนี่
โอ้
บ่มีลิ้น
เออ
โอ้โอ้เฮ็ดคักปานนั้นติ
แม่นครับ
ชัดเลย
ในความฝันน่ะเห็นใครอีกนั่นนี่
อ๋อ
อ้าปากให้เขาเบิ่งน่ะว่าเขาคล้ายๆแล้วว่าข่อยเว้าบ่ได้เด้อแล้วสิ
เออ
โอ
ว่านั่นนี่นะ
โอ้เออเออเอ้อ
เพราะว่าลิ้นไก่เราเลยซ้ำนี่ท้อนี่ก้อยนี่พี่น้อง
อ๋อ
โอ
เออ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 ้ อืม
ดึงมือเข้าไป
อืม
เออ
จับอันนั้นก็บ่เอาก็เลยดึงมือขึ้นจับไปใส่อัน
เออ
กล้วยก็บ่เอา
เออ
อืม
เราละดึงมือเอาบ่นี่ซอยจุบ่นี่เราว่าสินะใน
โอ
เออเออเออ้
ความฝันน่ะเอาเนื้อบ่เราถามสินะ
เออ
โอ้
เอาเนื้อบ่แม่นว่าซอยจุเด้เอาเนื้อบ่ในฝันน่ะ
เออ เออ เออ
แล้วดึงไปใส่เนื้อ
เออ
ก็เลยว่าเอาสินะเครื่องนึง บอกเราน่ะเอาเครื่องนึง
โอ้
เอียงละครึ่งอืม
เออ
บอกเราน่ะในความฝันน่ะเอาเครื่องนึง
เออเ
ค่ะ
เนื้อ
ออ
บัดนี้
เนื้อก้อนหนึ่งเจ้าว่าเอาครึ่งหนึ่ง
แม่น แม่น
โอ
อืม้
บ่ฮู้ราคาปัญหามันอยู่หม่องนี้พี่น้อง
เออ
ปัญหาบ่ฮู้ว่าราคามันจักบาท
โอ
เออ
แล้วเราดึงแขนเข้าไป
้
เนี่ย
ครับ
ดึงแขนเข้าไป
อืม
เออ
เขียนไปเขียนใส่ฝ่ามือเขาเนี่ย
เออ
อืม
เขียนใส่ฝ่ามือเนี่ย
เออ
ปากกาแดงเขียนไปน้อง
โอ้
โอ้ยไหวเอ้ย
โอ้บาด
เออเออคักแดงนี่ครึ่งบัดนี้
สอง สองเจ็ด
ฮะ
สองสองเจ็ด
โต
สองสองเจ็ด
แมน
แดงจึงครึ่งเลย
แมน
โอ้คนเขียนราคาให้
แมน
โอ้
คนใบเด้
เออ
เขาจะว่าว่าได
ก็ตรงกันกับอันนาคเกี่ยวเลย
เออ
มันตรงกันสองฝันมาตรงกัน
โอ
โอ้้เอาตัวนี้ก็สองตัวพันกัน
ครับ
สองหัว
เออ
แมน
อืม
โอ้
สองสองเจ็ด
โอ้โธ่
แล้วเขียนอ่ะ
เออ
ครับผม
เต็มฝ่ามือเลยบ่
เต็มฝ่ามือเลยบ่เฮาบ่ฮู้ราคาแล้ว
อื
เออ
เฮาซื้อเนี่ยแล้วเฮาบ่ฮู้ราคาว่ามันจักบาท
ม ครับผม
เออ
แล้วเราดึงแขนเข้าไป
อืม
เฮาก็ทั้งในความฝันกับทั้งแล้วจักสิดึงไปหยังเฮาก็ยึกๆจักๆมา
อืม อ่า
อืมอืม
สิว่าล่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่จังซี่ในความฝันน่ะ
โอ
อ๋อ้
แล้วดึงไปแล้วไปเขียน
อืม
โอ
แล้วจับแต่ว่าไม้เด้
้
เออ
สังเกตว่าไม้
ครับผม
ไม้เด้แล้วเขียนน่ะ
เออ
แต่มันมันออกมาแดงอยู่มือเฮาพี่
อื
อ๋อถ้าเป็นไม้เขียน
ม
แม่น
บ่เป็นดินสอ
บ่แต่ว่าแดงอยู่มือเฮาพี่
อืม
อ๋อ้
โอ ว่ามันปากกาแดงซ้ำ
บ่เป็นไม้
เออ
เออ
ยิบไม้มาเขียนสองสองเจ็ด
เออ เออพอเขียนแล้วแดงจึงครึ่ง
แม่น
อ๋อ
ในความฝัน
อ
อืมื
ม
ก็เสียจะบอกไปน้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม
อ่า
พันบ่บอกแบบคันนี้คือจังว่าเราเจอเขาอักไปคือเจ้าสองวันสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
เออ เออบัดเลขออกมาว่าถึก
อักอีหลีเลยพี่น้องบ่บอกบ่ได้
เออ เออ
โอ้คือเอาผู้เดียวเลย
อืม
แม่น
เออ
ป๊าด
สองวันสามวันแต่บอกแม่บ้านซื้อ
อ่า
เออ
เพราะว่า เขาบอกมันคือจังมัน
อื
บ่ถือกอย่ามันลุยเอาไงอย่ามันท้าบอกอย่ามันลุย
ม เออ
เออความคิด
อ่า
แม่นเอาซิมมาสองวันแล้วพี่น้อง
สิบมาสองงวดแล้ว
เออ
แม่น
ว่าเถอะ
โอ้ซิมซิมได้สองงวดแล้ว
ป๊าดโอ้
แม่น
วันนี้เป็นงวดที่สาม
วันนี้วันที่สาม
อ่า
แต่ว่าซิมมาหันได้ทุกงวด
แต่ทุกวัน
แต่ว่าขั้นมาบอกคนแล้วปุ๊บนี่กระยานคนบ่เสือ
แม่น
เพราะว่ามันมีหลักฐาน
แม่น
อืม
มือนี้ก็เลยตัดสินใจ
บอกแม่น
ออกคลิป โอ
อื้
ก็เลยว่า
ม
อืม
มองมันช็อตเด็ดมองมอง
อืม
อืม
มองเขาเจ้ายิบใหม่นะผมฝันน่ะเห็นเขาเจ้าคนใบน่ะยิบใหม่
เออเออ
ขึ้นมาเขียนราคาพี่น้อง
เออ
ไม่เด้
เออ
ครับผม
จะมาเขียนออกมาแดงจนครึ่งมันเด้
อ๋อ
โอ
เขียนใส่ฝ่ามือ้เขาเนี่ย
อืมเขียนใส่แดงจังครึ่งเลย
อืม
แม่น
เอาเขียนจังไดเขียน
อาจารย์แหลมมักเออเขียนเขียนเขียนใส่กระดาษเออเขียนให้มึงอืมอาจารย์แหลมสิเขียนให้มึง
เขียนให้เบิ่งแหน่เขียนจังไดบาดนี่เอา อืม
อื
บาดนี่
ครับต้องเขียนให้เบิ่งพร้อม
ม
อาจารย์แหลมก็มักพร้อมแม่บ่
ค่อยสิ
มักบ่ตัวนั้น
ถามมาบางบางผมมักก็จนมักเป็นหามเลยเนี่ย
เอา
โอ
เขียนให้เบิ่งพร้อมเขียนจังได
้มัก หามเอามันก็ตัวเดียวกัน
แม่น
อืม
แม่น
ตัวใด
ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่แหละ
ก็ได้
อืมอ่า
แม่น
เนาะ
อืม
มักตัวนี้แหละแต่ว่า
อ่า
อืม
บัดนี้
อืม
ถามว่ามักบ่มักเด้เลขเจ็ดสอง
เออ เออ
อืมฝันของสองคืนซ้อนแต่ว่าบังเอิญอ่า
อืม
เลขตัวเดียวกัน
โอ้ย
เลขตัวเดียวกันพี่น้อง
แม่นเป็นเลขตัวเดียวกันถ้าเพิ่นมาลักษณะเป็นพญานาคหรือว่าเป็นงูเนี่ย
อืมอืม
อ่า
เจ็ดมา
เออ
โอ
อืม
มาแน่นอนนะบ่มาบนกับมาล่างแหละพี่น้อง
้
เออเออ
อืม
เนี่ยลักษณะ
เออ
ชื่อว่าเป็นมือเฮ้ามันบ่พี่น้อง
ครับผม
เออ
อ่า
เพิ่นเอาไม้เด้
เออ
อ่า
ไม้น่ะเขียน
เออ
อื
เอา
ม
ตัวสุดท้ายเจ็ดว่าซั่น
เออ
นี่สินะพี่น้อง
เออ
เนี่ยราคา
โอ้
อื
ละราคาของซื้อเนื้อ
ม
แม่น
แต่ว่าเอาเครื่องเดียว
เอาเครื่องเดียว
ห่วยเครื่องมันเท่าไหร่บัดนี้
อืม
อืม
เราถามว่าเอาเอาหลายบ่ในความฝันน่ะ
เออ
แต่ว่าเขาบอกว่าเครื่องเดียวเครื่องเดียวเสียนะ
เออเออเออ
อืม
เอาเอา
พูดมันมันพูดหน่อยๆได้พี่น้อง
เออ
อืม
พูดเต็มถาดพุ่นเลย
โอ
โอ้
้
แต่ว่าอันมันมันกล่องไงอยู่
เนี่ยพูดนั่น แม่นจะว่าหาเครื่องเดียว
อืม
เออ
อืม
ในความฝันน่ะ
เครื่องเดียวเอาอันนี้คือ
อืม
อ
ตีให้มันเบิดพี่น้องบาดนี่ฮะเมื่อเพิ่นจะตีเป็นตัวใด
ื ม
เออ
ที่เป็นสองเจ็ดนี่แหละตัวเดียวโคโรนะ
โอ
โอ
เลขเป็นเน้น
้
้
จะมีอย่างตีสองเจ็ด
เอา
โอ
วงกลมพร้อม้พี่น้อง
อืมเพราะว่ามันได้เครื่องเดียว
แล้วก็
แม่นมันได้เครื่องเดียว
อืมอืม
เอาไงฉันมันเลขตัวนี้อันเนี่ยก็แสดงว่าถือไปละ
เออ โอ
อ่า
เพราะว่ามันได้เครื่องเดียว
้
<laughs>
โอ้เขาก็ฟันพอดี
เออ
เขาก็ความฝันเจ้าของพอดี
โอ
แม่น
อื้ ม
พี่น้องไปพิจารณา
อืม
โอ
ฝากไว้เป็นแนวทาง้
ค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะพี่น้องเด้อความฝันก็คือความฝัน
อืม
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ผม
ฝันนี่อยากได้เบ้าสู่ฟัง
อ
เออ
แบ่งปัน
อืมื
ม
เพราะว่าเอาไงมาซิมมังสองวันแหละ
โอ้ซิมมึง
อืม
สิบมาแล้ว
สองวัน
เออ
สองงวด
แม่น
เออ
คันแตกงวดนี้เป็นงวดที่สาม
แม่นครับ
โอ้เอาฝ่าวเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทัน
นี่เหลือทิมเนี่ยพี่น้อง
ฮะ
เออ
คู่นี่อย่าทิมเนี่ย
สอง
โอ้
คู่
สอง
สองนานนี่
แม่น
อ๋อ
โอ
พี่น้องไปตาเรียนเอาสิเอามาทั้งหลังนี่สิได้ไปสองเจ็ดสอง
้
เออ
โอ
สินะ
เออเออเออแต่ว่าสิลงให้แค่สองตัว
้
แม่น
สองเกตตัวนี้
อืม
แม่น
เออแต่ว่าหันซุ่มนั่นให้ เอฟ ซี ไปตัดเอา
แม่นไอเอฟซี
สองสอง
อืมอืม
ไปตัดเอา
สองเจ็ด
เพราะว่าลงลงลงปุ๊บนี่มันจะเต็มหน้ากระดาษ
เต็มแท้
อืม
<laughs>
พี่น้องเต็มคัก
<laughs>
เออ
อ่า
ๆหนีไปใส่บลอด
ครับ
โอ้
อ่า
อืม
นี่บ่มุม
อืม
บ้าฟ้ากับบ่อยู่
โอ้
โอ้
เพราะว่าแดงจึ้งครึ่ง
แดงจึงครึ่งบ้านนั่น
ป
ป๊
เด้อพี่น้อง
าดตัว
าดพี่น้อง
โอ้
อืม
อ้าว
เป็นฟัน
ผู้ใดซื้อเลขว่านี่บ่ติดเจ็ด
เจ็ด
เออ
ลาง
อืม
คือมาเขียนไว้ในเจ็ด
บ่ได้เงิน
นี่
วงกลมไว้ตัวเดียวหน่อยสิ
อืม
เออ
อ่า
อืมเอาวงวงไว้คือ
อืม อ่าตัวเดียว
เน้นตัวเดียวคือ
อ่า
เนี่ยตัวเดียวโคโลเลย
เออ
โคโล
ล่างพร้อมได้พี่น้อง
เอาล่าง
เฮ้ย
ล่างพร้อมครับอีพี่ครับมันเอา
พี่น้องล่าง
ป้าโตป้าโต
อืม
เอาที่ว่าลางที่
เจ็ดตัวเดียวโคโล
เออ
คือเกี่ยวยังข้างคุณคือขึ้น
คนที่เกี่ยวขึ้นไปเทิงๆพุ่น
เออ
ว่าผมเอามาตีใส่ฝันนั่นคนใบ
โอ
โอ้้
ฝัน
แม่น
ฝันคนใบนี่เห็นแขนคักกว่า
แม่น คนใบนี่แน่เห็นชัด
เออ
อืม
เขียนเสมอปานนั้นเนาะ
โอ้ก็เลยเอาเลยคนใบนี่ละ
โอ้ย
แม่นจิ๊บเจ็ดแท้เรียกว่านี่
เจ็ด
โอ
ล่างแม่น้
เดียว
เอ้า ปกติ
อืม
งูเอาหัวพันกันขึ้นไปหัวทรงงองสิปุ๊บนี่
เฮ้ยจานสบายเออ เออ
ผมย่านเป็นเจ็ดสองหาหาสองเจ็ดมันบ่
อืม
เพราะว่างูหัวหัวนี่ไหม
โอ้มันหัวหัวหัวง่วงขี่แหม นี่
แม่น
นี่แหมหัวง่วงขี่มันสิว่าเป็น
สองหาหาสองหมดเลย
โอ้ย
หรือ
จังสีเดะ
อืมผู้แปลพี่น้องผู้แปล
ขั้นเป็นจังสีเดะเออ
เป็นเป็นจังไดเลย
พี่น้องผู้แปล
ผู้แปลได้ไปหน่อย
เออ
อาจารย์สบายแปล
อ่ะ
เป็นจังได
เป็นจังสีไหม
อืม
อืมไปพ่อ
จังสีไหม
อ่ะหัวงู
งูอีกแล้วตัวนี้
เออ
โพโวอีก
แต่ว่าวันนี้
จังสีไหม
ปากบ่อ้า
อืมปากว่า
เออปากว่านั่นไหม
ปากบ่อ้าแต่ว่ามีเสียง
เออ เออ
นี่มึงเห็นกูบอกมึงเห็นกูบอกจริง
เออนั่นแหละ
มึงเห็นกูบ่เตี้ย
แม่น
สองสองกับ
คล้ายๆว่าเอาง่ายๆว่า
อืม
ในพรรษานี่
เออ
อ่ะ
เพิ่นนึกก่อนในความฝันน่ะก่อนเข้าพรรษาเพิ่นเอารถใส่เอาอันของใส่เกียรติมา
อืม อืม เออ
ครับ
อืม
ทุกปีเข้าพรรษาทุกปีมาทุกปี
โอ
และในพรรษานั้นเอาง่ายๆว่าบ่มีฟิว
้ อืม โอ
แต่
้
อืม
ว่าบ่ได้หลายเด้อพี่น้อง
เออ
สิได้อยู่อย่างเก่งก็ลอตเตอรี่ใบหนึ่งสองใบสามใบจังซี่นะ
เออ เออได้
จะวางได้ทุกงวด
ได้มาเรื่อยๆ
แม่น
อืม
บัดนี้ ออกพรรษาแล้วปกติแล้วสิเห็นพระเจ้าลังเมื่อกัน
อืม
โอ้
เอาง่ายๆความฝันตอนเนี้ย ลาบบ้านผมเนี่ยมันเป็นเดินลานถ้ำ
เออ
อ่ะ
อืม
ทุก ทุกปีเพิ่นสิมาขอพรรษาอยู่หั่น
อืม เออ เออเพิ่นสิมาเข้าพรรษานำจารย์แหล่อยู่หั่น
แม่นเพราะว่าเอาง่ายๆว่า
อืม อืม
บอกว่าเฮาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพี่น้อง เอฟซี
เออ
เฮาจะเฮาเฮาสวดมนต์สู่เช้าสู่แลง
อ
เออเออเออื
ม
เฮาสวดมนต์สู่เช้าสู่แลงเพิ่นก็เฮาอยากมาเพิ่นก็ปฏิบัติธรรมอยู่หั่นตะกี้เขาเจ้ามาอยู่หั่นมันต้นโพ
อืม เอออืม
มองมองที่มองบ้านผมอยู่ตะกี้มันเป็นต้นโพเป็นเด
เออเออเป็นิ
นอยู่หั่นน่ะ
เออเออ
แต่ว่าปัจจุบันกับมันสมัยใหม่แล้วเนาะเฮาก็มาปรับปรุงเป็นร้านค้าเป็นหยังจังซี่นะ
เออเออ เออเออเออ
ทำ
มัน
อืม
มาหากิน
มันเป็นสร้างเก่า
อืม อืมทางอืม
โอ้พูดอยู่หั่น
แม่น
ภูมิเฮียนบอกเพิ่นบอกถึงภูมิ
อืมเออ
พอถึงทุ่มบาท
บ้านเพิ่น
อืม
มันเป็นสร้างเก่าอยู่หั่น
อืมเพิ่นก็เลยมาเข้านิมิตฝันตลอด
แม่น
อืม
เอายกอีกครั้งสุดท้ายด้วยอาจารย์แหละยก
เอา เอา
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่า
อ่าครับผมเอา
เฮงเฮงปังปัง
เอา
หาโชค
รวยรวย
เอา
หาโชคหาหมาน
ครับผมหาชัวขาหมานเนาะครับเนาะอ่าเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆครับ
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ครับผม
เอฟ ซี ครับอ้าว
ดีค่ะ
ครับผมอ่าชัดเจนครับ
เอาไล่กันไปพี่น้อง
อ่า
ผมครับ
อ่า